สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาดูบวบค่ะ เริ่มมีลูกแล้วค่ะ นี่ค่ะ ติดลูกแล้วค่ะ ลูกเล็กๆเยอะมากเลยค่ะ แต่ไม่รู้จะติดหรือเปล่านะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ กำลังมีลูกเล็กๆเต็มเลยค่ะ รอดูว่าจะติดเยอะหรือเปล่านะคะ โอ้ ลูกใหญ่ค่ะเพื่อนๆ นี่ ใหญ่แล้ว เนี่ยค่ะ น่าจะกินได้แล้วนะเนี่ยลูกเนี้ย กำลังงามเลยค่ะเพื่อนๆ ดู ดอกตัวผู้เต็มเลยสีเหลืองๆนะคะ นี่ค่ะ ได้กินแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ไปนู่นเลยค่ะ ไปตามหาลูกอีกค่ะ กำลังมีลูกเล็กๆเยอะค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ คงจะได้กินหลายลูกอยู่ นู้นข้างในนู้นลูกใหญ่เหมือนกัน ปลูกไว้กินเองนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ กำลังจะโตเริ่มโตแล้วค่ะ ได้หลายลูกแล้วค่ะ นี่ค่ะลูกใหญ่ เนี่ยเล็กๆกำลังมา ตรงปลายๆเถาเนี่ยค่ะมีลูกทุกข้อแต่ไม่รู้จะติดหรือเปล่านะคะ เนี่ยค่ะเยอะอยู่ค่ะ ยังไม่เจอลูกใหญ่เพิ่มเลยค่ะมีแต่ลูกเล็กๆอะค่ะ ไม่รู้จะติดหรือเปล่าเนาะเล็กๆแบบนี้ อ๋อนู่นอีกลูกหนึ่งแต่ยังไม่โตเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆนู่นนะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ